เป็นกำลังใจให้ค่ะท่าน
ขอบคุณหนู
ไม่ต้องสู้นะ
ไม่
เอาคนเก่าๆมาสู้ด้วยไม่ต้องสู้ค่ะไม่
ได้สู้ใครอะ
สู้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 ทุกอย่าง
ต้องสู้ค่ะท่าน แค่ยืนยัน
ไม่สู้ใคร
สู้แข็งแรงแข็งแรงนะพี่นะ
ครับ โอเคผมขออนุญาตเลยเดี๋ยวกลับ
ให้ท่านพักผ่อน
ค่ะ
ขึ้นไปเดี๋ยวไป
ค่ะ
ค่ะ
ประชุมต่อ
ค่ะ
อย่าไปร่วมนี่เพราะผมเป็นคนรณรงค์ด้วยตัวเอง ตลอดมาว่าอย่าเลือกพรรคไทยรักไทย พรรคนี้แกล้งเรา คุณทักษิณก็ประกาศชัดเจนว่าไม่อ้อมค้อมนะ จะพัฒนาเฉพาะจังหวัดเลือกไทยรักไทยก่อน จังหวัดอื่นไว้ทีหลังมันทำให้ภาคใต้ซึ่งไม่เลือกเขาเนี่ยเสียโอกาส เพราะฉะนั้นการรณรงค์ของผมเนี่ยมีผลนะครับ3 ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยพรรคไทยรักไทยไม่ได้แม้แต่คนเดียว เป็นไปได้ยังไงพรรคเมืองใหญ่อย่างนั้น เสียงท่วมท้นในภาคอื่นแต่ภาคใต้ไม่ได้แม้แต่คนเดียว แม้ผู้สมัครของเขาก็ไม่ใช่คนเลวร้ายผมยืนยัน แต่ว่าเพราะคนเชื่อที่ผมรณรงค์ทำให้เขาไม่เลือกแล้ววันหนึ่งผมบอกไม่เลือกแล้วผมมายกมือให้พรรคที่ผมบอกว่าไม่เลือก ไอ้อย่างนี้ถ้า